สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสามมีพื้นที่ในเขตบริการจำนวนเจ็ดอำเภอได้แก่อำเภอห้วยผึ้งอำเภอนาคูอำเภอเขาวงอำเภอกุฉินารายณ์อำเภอนามนอำเภอสมเด็จและอำเภอคำม่วง มีโรงเรียนในสังกัดจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดโรงเรียน ภายใต้การบริหารงานโดยดร.ชัชวาลอาราชผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสาม พร้อมด้วยดร.ชัยณรงค์ฤทธิ์วงศ์ นายมนตรีจันทวงศ์ และนายทรงวุฒิสอนล้อม รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสาม การขับเคลื่อนการดำเนินงานภายใต้นโยบายเรียนดีมีความสุข ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสาม ให้เกิดเป็นรูปธรรมและนำไปสู่การปฏิบัติอย่างยั่งยืนของสถานศึกษาในสังกัดทั้งหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดโรงเรียน ที่เกิดผลสำเร็จชัดเจน นโยบายสุขาดี มีความสุข สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสาม ได้ขับเคลื่อนนโยบายเพื่อพัฒนาห้องน้ำในสถานศึกษา ให้ได้มาตรฐานถูกสุขลักษณะ ปลอดภัยเอื้อต่อการใช้งาน ส่งผลดีต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิต เป็นการสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่ดีให้แก่นักเรียนและคุณครู โดยมีเกณฑ์มาตรฐานในการดำเนินการตามหลักห้าสอ ได้แก่ สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงาม โดยการดำเนินการขับเคลื่อน ดังนี้ หนึ่ง สร้างความตระหนักของผู้บริหาร ครู นักเรียนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง สอง การสำรวจสภาพห้องน้ำในสถานศึกษา สาม การจัดสรรงบประมาณและการปรับปรุงซ่อมแซม สี่ การใช้และบำรุงรักษา ห้า การติดตามประเมินผลและการประกวด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสามได้ขับเคลื่อนการดำเนินการโดยแบ่งตามขนาดโรงเรียนเล็ก กลาง ใหญ่ และแบ่งโซนการประเมิน สีเขียว สีเหลือง และสีแดง ในการปรับปรุงซ่อมแซมโรงเรียนขนาดเล็กจะได้รับงบประมาณจากสพท.จัดสรรให้โรงเรียนละ หนึ่งหมื่น บาท โรงเรียนขนาดกลางและใหญ่ มอบหมายให้โรงเรียนปรับปรุงซ่อมแซมเอง มีการตรวจเยี่ยมติดตามผ่านกลุ่มพัฒนาเครือข่ายพัฒนาการศึกษา และมีการประเมินตนเองตามตัวชี้วัดของสพท โดยจัดลำดับคุณภาพสีเขียว เหลือง แดง ซึ่งสีเขียว หมายถึง สภาพสะอาดดี ปลอดภัย สีเหลือง หมายถึง อยู่ในภาวะเสี่ยง ควรมีการปรับปรุง สีแดง หมายถึง ควรมีการเร่งดำเนินการปรับปรุง นอกจากนี้ยังมีการคัดเลือกห้องน้ำที่เป็นต้นแบบ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อเชิดชูและให้กำลังใจ นโยบายพัฒนาทักษะที่ใช้ประโยชน์ได้ในชีวิตจริงของผู้เรียน มีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ Learn to Earn สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสาม ได้ส่งเสริมให้สถานศึกษาในสังกัด ได้สำรวจอัตลักษณ์ จุดเด่นและภูมิปัญญาในท้องถิ่น เพื่อทราบถึงจุดแข็งที่นำไปสู่การต่อยอด การสร้างผลิตภัณฑ์ และส่งเสริมการมีงานทำ เพื่อให้เกิดรายได้ระหว่างเรียน และเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ซึ่งมีโรงเรียนหลายแห่งในเขตพื้นที่ ที่มีการสืบสานองค์ความรู้ งานฝีมือ จากรุ่นสู่รุ่น เช่น งานจักสานไม้ไผ่ ของโรงเรียนหนองแสงทวินราช อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ และงานทอผ้าไหมแพรวา ของโรงเรียนชุมชนโพนพิทยาคม อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ และยังมีสถานศึกษาอีกหลายแห่ง ที่สร้างผลิตภัณฑ์ของตนเอง ทั้งนี้เพื่อเป็นการสืบสานไว้ ซึ่งภูมิปัญญาท้องถิ่น และการสร้างเจตคติที่ดี ในการรักการทำงาน และหารายได้เพื่อเลี้ยงชีพอย่างยั่งยืนต่อไป